ทุกคนครับตอนนี้หิมะตกหนักมากครับ ไม่เป็นไรครับทำงานได้ครับ Ursäkta, skulle du kunna hjälpa mig bara putta i baksidan? 1, 2, 3. Lite till. Det blir nog bra det. Tack för hjälpen. Det är lite lätt att dra på snön.
Ja.
ขอเขาช่วยเมื่อกี้ครับ หนุ่มหล่อยังใจดี นี่น่าจะ ได้อยู่สบายๆ
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand, ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all
ให้เขาเซ็นรับ สินค้านะครับ
faces aching, loving
Skriva på det.
breaking. Look at all the good things we
Så. Tack så mycket. Ha det bra. Hej då.
Happy, happy, see if you can catch me.
นี่ครับ ชีวิตคนขับรถบรรทุกนะฮะ หน้าหนาว นี่ครับรถเกรดหิมะครับ
We don't care.
And when the storm is raging all around me,
จริงๆตอนนี้ก็1องศานะ0ถึง1องศา กำลังเลื่อนๆเลยนะครับ พอหิมะตกเมื่อไหร่เนี่ยจะไม่ค่อยหนาวสักเท่าไหร่อะส่วนมากจะมีลมนะครับ แต่พอหลังจากหิมะหยุดตกไปแล้ว ทีเนี้ยแหละ หนาว เห็นไหม นี่ขนาดบอกไม่ค่อยหนาว เห็นคนไทยหลายคนนะครับอยู่ต่างประเทศ หิมะตกนะครับก็เอาไปกินนะครับไปทำเป็นน้ำแข็งใสอะไรบ้างเลย ถามว่ากินได้ไหมมันก็คงกินได้นะ ต้องตอนที่สเนอเลยหรือว่าหิมะตกใหม่ๆนะฮะจะดีที่สุดครับ แต่ว่าถ้าเก็บตามพื้นตามอะไรตรงนี้ไม่ควรเอา <laughs> ไปกินนะครับ เพราะว่าบางที รถขับไปขับมาหิมะมันกระเด็นนะเห็นขาวๆก็แต่ก็มันก็ยังไม่สะอาดอยู่ดี แต่ถ้าหากว่าเก็บบนตามใบไม้ต้นไม้นะครับ หรือว่าเป็นพุ่มไม้อะไรเงี้ย ตามแถวบ้านมีนะก็ กินได้ครับ แต่ไม่กินจะดีกว่า ใครเคยเห็นแบบว่ารูปเกล็ดหิมะนะ ไม่รู้ผมจะบอกไงอะนะแต่ว่า มันเป็นแบบนั้นเลยทุกคนมันเป็นแบบนั้นเลยเป็นแบบในรูปเป๊ะเลยเพราะผมเคยเอากล้องจุลทรรศน์ไปถ่ายไปส่องอะ แล้วแบบ เฮ้ยแม่งเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ย ตามรูปเลย นี่ก็รถเกรดถนนอีกคันนึงครับ แต่ว่ารถเกรดถนนที่นี่เยอะมาก เราจะต้อง ออกเส้นไหนวะ นี่ก็อีกคันนึงครับ โอเค ตอนนี้เราออกมาอยู่ถนนใหญ่ครับ E18 นะครับ จริงๆเป็นถนนที่เชื่อมมาจาก สวีเดนนะครับจาก ยอตบอย
Early could be anywhere. Madly, truly could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around,
เฮ้ยเราเข้าเส้นนี้ไม่ได้วะเข้าไม่ได้นี่วะ
Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is
ชุบ นี่ครับที่จอดไว้เมื่อคืนนี้
Happy, happy, see if you can catch me.
อยู่ข้างหน้ารถ หิมะจับหมดเลย พัดลมนะครับ
Wild, just like a child, and knowing we don't care. And when the storm is raging all around me,
หมูโกก็บอกว่าบ่นว่าหนาวแต่ไม่ใส่เสื้อกันหนาวนะ มันไม่ได้หนาวอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า พอเวลาลมมันโดนลมเป่ามันก็เย็น และอย่างเราทำงานตลอดเวลาขยับตัวตลอดเวลาด้วย
Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching. Love is breaking.
อันนี้ก็หนักเหมือนกันนะ เอาเรื่องอยู่
Shine bright, because in time all the good things will be ours. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is
อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ
Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching. Loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. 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 Ooh, look at all the good things.
ตอนนี้ผมก็อยู่ ในเมืองที่ชื่อว่าสกียันนะ สกียัน ไม่รู้ว่าออกชื่อถูกหรือเปล่านะ แต่ว่า สวีเดนเรียกงี้นะครับ เอาพ่วงมาด้วยครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาพ่วงนะครับไปจอดไว้กับ ที่ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปส่งของในเมืองนี้ครับเสร็จแล้วก็ จะกลับมาแล้วก็เอา ของเข้ารถใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับจากพ่วง เสร็จแล้วก็ เราก็จะไปแค่รถนะครับจะเอารถไปอย่างเดียวเราจอดพ่วงไว้ที่นี่นะครับเมืองนี้ แล้วเราก็ไปส่งของที่อื่นนะครับเพราะว่าพอหิมะตกแล้วนี่ อะไรก็ยากครับ เชงเกอร์
A few moments later.
มีหิมะแล้วก็วิวก็สวยงามนะครับแหม แต่ ไม่มีจะดีกว่านะครับ มีรถขับตามหลังค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โอ้โห สุดๆ เอาถึงที่สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองโทรหาเขาก่อนอีกสักรอบหนึ่งนะ ย่าได้ เอาของลงข้างในนะครับ จะได้ไม่ต้องทนหนาวกันนะฮะ เราดับเครื่องก่อนก็แล้วกัน Jag ber om ursäkt för förseningen.
Ja, det går helt fint.
Ja, du vet, snökaos där nere.
Ska jag bara... Jag kan ta den första, ja. Jajamän. Så ska vi se där. อันสุดท้ายครับ ใช้วิธีซิกแซกกันนะ Så. โอ้ยตกลิฟต์ Tack så mycket, tack för hjälpen. Japp. สำหรับวันนี้เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้กับการ ส่งของในหิมะ เนี่ย โอ้โห ทรหดทรมานจริงครับแต่ว่า ต้องยอมรับว่า วิวตรงนี้ที่นี่สวยมากจริงๆ แบบโอ้โห แม่งปกติเคยเห็นแต่ในทีวีนะ หรือว่าใน คลิป YouTube ของคนอื่นนะ อันนี้ได้เห็นแบบ กับตาตัวเอง ถือว่าเป็นบุญนะครับ โอเคครับผมงั้นก็เดี๋ยวขอปิดคลิปเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไว้ว่ากันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไปว่า จะมีอะไร เกิดขึ้นบ้างนะครับ <laughs> และหิมะจะหนักกว่านี้หรือเปล่าหรือว่ายังไง โอเคครับผม คนไหนยังไม่กดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามนะครับช่วย Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อดีๆต่อไปนะครับ ไม่ดีหรอกสนุกสนุกแล้วกันเนาะ โอเคครับผมยังไงก็ สวัสดีชาว trucker ทุกคนก็แล้วกัน บ๊ายบายครับผม
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning.